สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรุใหม่บางขุนพรหม พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จ ที่ถูกเปิดเจดีย์บางขุนพรหมอย่างเป็นทางการในปีพศสองพันห้าร้อย โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียรเป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดเจดีย์ออกมาก็พบเจอพระเป็นจำนวนมาก มีบางส่วนที่เกิดความเสียหายก็คือพวกพระที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ต่ำ แต่พระที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่สูง น้ำท่วมไม่ถึง ก็เหลืออยู่เป็นจำนวนมาก ทางวัดก็ได้ปั๊มตาวัดใหม่อมรสติดไว้ด้านหลัง เพื่อเป็นตัวบ่งบอกว่าพระองค์ไหนที่มีตาวัดใหม่ปั๊มติดด้านหลัง ก็คือพระกรุใหม่บางขุนพรหม ถ้าองค์ไหนไม่มีตาวัดใหม่ปั๊มติด ก็ให้ถือว่าเป็นพระกุเก่า เจ้าพลประภาสได้เช่าบูชาพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม เอาขึ้นไปที่จังหวัดลำปางเป็นจำนวนมาก น่าจะมีจำนวนเป็นหมื่นองค์ขึ้นไป ดังนั้นพระกรุใหม่บางขุนพรหมจะมีคนพบเจอที่จังหวัดลำปางและก็ภาคเหนือเป็นจำนวนมาก ตามข่าวที่เราเคย ได้ยินได้ฟังมา บอกว่าพระมีจำนวนแค่ สองพัน กว่าองค์ ถือว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรง ก็บ่งบอกได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม พระองค์นี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ไม่ว่าตามเส้นสายต่างๆไม่ว่าจะเป็นตรงพื้นผิวที่มีความสูงความต่ำมีรอยปีรอยแยก มีการงอกของปูนแบบผิวหางกระเบน ความเก่าก็มีชัดเจน คิกุก็มีให้เราเห็น แต่ค่อนข้างจะน้อย แสดงว่าพระองค์นี้น่าจะถูกเก็บไว้ในพื้นที่ที่ห่างน้ำ แต่สภาพแวดล้อมในเจดีย์บางขุนพรหม กับสภาพแวดล้อมในกรุที่ถูกนำเก็บไว้อีกครั้งหนึ่ง น่าจะมีความชื้นที่สูง ดังนั้นองค์พระจึงมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความ งดงามเส้นสายสมบูรณ์ เป็นพระที่ ธรรมชาติชัดเจน งดงามคลาสสิก ด้านหลัง ก็ถูกปั๊มตาวัดใหม่ อมรสติดไว้ น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงิน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีบิดมีเบี้ยวมีเว้ามีโค้ง ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเก่า พื้นด้านหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีรูพุนรูเข็ม มีแห้งมีเหี่ยวมีหด มีรอยปีรอยแยก พื้นผิวมีความสูงความต่ำ การศึกษาสะสมในยุคปัจจุบัน เราต้องเน้นในเรื่องของธรรมชาติที่องค์พระมีให้เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของความเก่า ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราต้องสังเกตดูให้ดีแล้วก็เราต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของพระสมเด็จที่เราดูนั้น จะมีธรรมชาติแบบไหน อย่างเช่นองค์นี้เป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ดังนั้นธรรมชาติของพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม จะต้องมีขี้กรุ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ซึ่งองค์นี้ ก็มีครบถ้วนสมบูรณ์ ด้านข้าง ก็เป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกตดูนะครับ เราดูตั้งแต่ขอบพระ อย่างเช่นขอบพระองค์นี้ มีรอยปีรอยแยกแล้วก็มีขี้โกลงไปเกาะจับติด ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระ ที่มีอายุเก่าถึงยุค เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย แล้วก็เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ส่วนด้านใน ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง แต่เส้นสายต่างๆขององค์พระ ก็ยังมีความสมบูรณ์ เส้นสายครบถ้วน พื้นผิว ก็มีความสูงความต่ำชัดเจน เราเห็นรอยปีรอยแยก ตามพื้นผิวซึ่งบ่งบอกว่า เป็นพระเก่า ภาพนี้ก็เป็นภาพด้านขวาขององค์พระ ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตั้งแต่ขอบพระ เส้นสายต่างๆพื้นผิวในเส้นซุ้ม พระองค์นี้ถือว่ามีความงดงามคลาสสิก ลักษณะขององค์พระเส้นสายก็ค่อนข้างจะบึกบึน เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็ถูกนำมาฝากไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม ภาพนี้ก็เป็นภาพด้านซ้ายขององค์พระ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบเห็นได้อย่างชัดเจน ก้อนนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ขอบก็มีรอยปีรอยแยกมีที่กูลงเกาะจับติด ด้านในพื้นผิวก็มีความสูงความต่ำเส้นสายก็มีความพลิ้ว มีธรรมชาติของความเก่า ถือว่าเป็นพระที่ชัดเจน มีธรรมชาติที่โอเค ภาพนี้ก็เป็นภาพด้านบนขององค์พระ ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ ลักษณะของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดู ไม่ว่าเราจะดูด้านบน ด้านข้าง ด้านล่าง หรือด้านในองค์พระ หรือด้านนอกเส้นซุ้ม หรือด้านในเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูง เป็นภาพใบหน้า เราเห็นการเซตตัวของเนื้อหาที่มีความสูงความต่ำ เป็นก้อนเป็นเม็ด ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีความเก่าและมีขี้กุลงไปเกาะจับติด พระเกศก็ยาวไปจรดเส้นซุ้ม เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อหามีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ รอบๆตรงบริเวณพระเกศ พื้นผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผิวลักษณะแบบนี้เป็นผิวของกระเบน ซึ่งเกิดจากปูที่งอกขึ้นมา แต่ละจุดจะงอกขึ้นมาไม่พร้อมกัน จุดไหนที่งอกก่อนก็จะมีความสูงกว่าจุดที่งอกทีหลัง ภาพนี้เป็นภาพหน้าอก เนื้อก็มีการเซตตัว เป็นก้อน เป็นเม็ด มีความสูงความต่ำ เป็นลักษณะที่เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นมา ศอกแขนก็ค่อนข้างจะลึก เนื้อหาของเส้นแขนก็เป็นธรรมชาติ รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวาเล็กน้อย ภาพนี้เป็นภาพวงแขน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นสายที่มีความพลิ้ว ขยุกขยิก เนื้อหาที่มีการเซตตัว ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้นที่จะมีเส้นชายจีวรนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ตรงนี้มีลักษณะคล้ายๆกับพระบาทซ้าย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จยุคปลาย ภาพนี้เป็นภาพฐานบัว สังเกตดูเนื้อหานะฮะ มีการเซตตัว พื้นผิวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพฐานสิงห์ ปลายฐานก็จะเชิดขึ้น เส้นของฐานก็มีความพลิ้ว เนื้อหามีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดฝั่งขวา เนื้อก็มีการเซตตัว ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้าง ภาพนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ตรงนี้เป็นแขนขวา ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งขวา บริเวณนอกเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สีขององค์พระก็มีหลากสีผสมปนเปกันไป ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีอายุถึงยุค ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนฝั่งซ้าย เนื้อหาก็เป็นธรรมชาติ สีขององค์พระจริงๆจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แต่สีน้ำตาลที่เราเห็นนี้ก็เกิดจากสภาพแวดล้อมในการเก็บ ภาพนี้เป็นภาพด้านซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม สังเกตดูเส้นสายนะฮะ มีความเป็นธรรมชาติ มีเว้า มีโค้ง มีบิด มีเบี้ยว มีความสูงความต่ำ พื้นผิวบริเวณนี้ก็เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน รอยแตกแบบนี้ถือว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติที่เกิดจากเนื้อพระที่สร้างจากปูนเปลือกหอย ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ภาพนี้ก็เป็นภาพของตาวัดใหม่อมตรสที่ปั๊มติดไว้ ปลายเจดีย์ก็จะติดกับเส้นด้านบนนี้นะครับ ลักษณะของตาวัดหรือสีของน้ำหมึก ไม่ได้เป็นตัวที่เราจะต้องนำมาตัดสินใจว่าพระองค์ไหนจะแท้หรือจะเก๊ สิ่งที่ชี้ขาดจริงๆก็คือธรรมชาติขององค์พระ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ แล้วก็สีสันของน้ำหมึก น้ำหมึกบางส่วนก็มีสีเข้ม เนื่องจากถูกปั๊มทับขี้กรุ บางส่วนก็มีสีซีดลง เนื่องจากมีปูนงอกขึ้นมาทับ แล้วก็ความเก่าขององค์พระ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ เนื้อบริเวณนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับผิวโลกจันทร์ สิ่งเหล่านี้กว่าจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่นานหลายสิบปี แล้วก็สภาพแวดล้อมก็ต้องมีความชื้นสูง ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตรงพื้นผิว จุดนี้ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงมาด้วยกัน เริ่มจากใบหน้า ถัดลงมาก็เป็นหน้าอก พระองค์นี้ลักษณะของพิมพ์ทรงค่อนข้างจะเป็นพระที่มีเส้นสายที่ล่ำสัน เส้นสายที่ใหญ่โต เป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ ธรรมชาติของความเก่า ธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีการสร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย ธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน ที่กุก็จับติดพอประมาณ เส้นสายต่างๆ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เป็นพระที่ มี ความงดงามคลาสสิก มีความเก่าชัดเจน มีธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมชัดเจน ที่กุก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติด ขี้ฝุ่นขี้ผงขี้ดินขี้ทราย เศษไม้ใบหญ้า เศษถ่าน ก็ลงไปเกาะจับติดแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะทับอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องดูก็ต้องดูตามขอบพระ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า ธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ธรรมชาติของพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ธรรมชาติของพระสมเด็จที่สร้างจาก เนื้อปูนเปลือกหอย จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ เมื่อเราดูขอบพระเสร็จก็ต้องมาดูตรงพื้นผิว พระสมเด็จบางขุนพรหม จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พื้นผิวจะต้องมีความสูงความต่ำ บางองค์ก็มีรอยปริรอยแยก สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาพิจารณา พระองค์นี้ตามัดใหม่ถูกปั๊บด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงิน เส้นสายค่อนข้างจะเล็กละเอียด แสดงว่าขณะขณะปั๊ม เนื้อผ้ามีความแห้ง เจดีย์อยู่กึ่งกลางองค์พระพอดี แสดงว่าคนปั๊มมีความปราณีต การปั๊มตาวัดใหม่อมรส จะมีตาวัดหลายอัน มีคนปั๊มหลายคน ทั้งนี้ก็เพราะว่า มีพระหลายหมื่นองค์ที่จะต้อง ทำการปั๊มตาวัดใหม่ เพราะฉะนั้นตาวัดใหม่ ที่เราเห็นตามองค์พระอาจจะแตกต่างกันไป ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะของตาปั๊มอันนั้น ขึ้นอยู่กับ ลักษณะนิสัยของคนที่ทำการปั๊ม ขึ้นอยู่กับหมึกว่าจะติดมากติดน้อย ขึ้นอยู่กับหลังพระว่ามีความแห้งหรือเปียก เพราะฉะนั้นลักษณะของตาปั๊ม กับสีของน้ำหมึกไม่ได้เป็นตัวที่ เราจะต้องนำมาตัดสินใจว่าองค์ไหนจะแท้หรือจะเก๊ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์นะครับ ตอนนี้กำลังหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ หยดลงไปแล้วน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมา พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีการสร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอยชัดเจน แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค ถ้าเป็นพระใหม่ หรือพระที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เช่นสร้างจากเรซิน สร้างจากปูนปลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะเป็นเม็ดแบบนี้ จะกระจายหายไป เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่อ ตอนนี้ก็ มาดูด้านหน้า ด้วยการซูมกล้องเข้าไปใกล้นิดหนึ่ง เพื่อให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ของเนื้อพระ ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้าง มนุษย์ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ การที่นำเอาพระสมเด็จที่ ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง มาให้ชมกัน ก็ถือว่าเป็นการฝึก วิเคราะห์ ฝึกวิจัย ฝึกในการดูนะครับ เมื่อเราได้เห็นบ่อยๆ เราก็สามารถแยกแยะ พระสมเด็จใหม่ กับพระสมเด็จเก่าได้ เราศึกษาพระสมเด็จที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เราต้องดูความเก่าให้เป็น แล้วก็ดูธรรมชาติขององค์พระให้เป็น นี่เป็นบริเวณวงแขน ถัดขึ้นไปก็เป็นบริเวณหน้าท้องนะครับ พระสมเด็จองค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ มีความงดงามคลาสสิก เป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม ในวงการเขาเรียกว่าพระสองคอ ถ้าเรามัวแต่เล่นหาลักษณะของพิมพ์ทรง ตามแบบเซียน เราเห็นพระองค์นี้เราก็อาจจะไม่สนใจ ทั้งทั้งที่ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็เห็นธรรมชาติขององค์พระ ธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมอย่างชัดเจน ถ้าเราศึกษาแบบอนุรักษ์ ซึ่งเน้นในเรื่องของความเก่า เน้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่ได้เน้นในเรื่องของลักษณะพิมพ์ทรง เราก็จะมีโอกาสที่จะได้พระ แท้ๆมาครอบครองบูชานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ